สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน ที่จะทำให้คุณต้องสำรวจที่นอนของตัวเองอย่างละเอียด ก่อนจะกล้าล้มตัวลงนอน และแน่นอนครับ คืนนี้ผม น้าเป็ด จะมานั่งอยู่ข้างๆ คุณ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน เช่นเคย คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรื่องราวที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้บนฟูกที่นอน ร่องรอยที่เกิดจากใครบางคน หรืออะไรบางอย่างที่มานอนร่วมกับคุณ กับเรื่องที่ชื่อว่า รอยไหม้บนฟูกที่นอน แขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ เป็นผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความหลอน จากรอยไหม้ปริศนาที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เราขอเรียกเขาว่า นามสมมุติ คุณอัคคีนะครับ สวัสดีครับคุณอัคคี
สวัสดีครับน้าเป็ด สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคน
คุณอัคคีครับ ฟังจากชื่อเรื่องแล้ว น่าขนลุกมาก รอยไหม้บนฟูกนี่ มันเกิดได้ยังไงครับ จุดบุหรี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับน้าเป็ด มันไม่ใช่รอยไหม้จากการจุดบุหรี่ มันเป็นรอยไหม้ที่แปลกมาก เรื่องมันเริ่มต้นตอนที่ผมย้ายเข้าคอนโดมิเนียมเก่าแห่งหนึ่ง แล้วซื้อฟูกที่นอนมือสองราคาถูกมาใช้ ฟูกที่นอนมันสะอาดมากครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลยตอนที่ซื้อมา แต่ในคืนที่สามที่ผมใช้มัน ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกว่าฟูกมันร้อนผิดปกติ ร้อนแค่ตรงข้างๆ ตัวผม เหมือนมีฮีตเตอร์วางอยู่
ร้อนมากเลยเหรอครับ แล้วคุณได้เปิดไฟดูไหมว่า ความร้อนนั้นมาจากไหน
ผมเปิดไฟดูครับ ความร้อนนั้นมันหายไปทันทีที่ผมขยับตัว แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องขนลุกคือ ผ้าปูที่นอนของผมถูกไหม้เป็นรู เป็นรอยไหม้สีน้ำตาลเข้ม รูปร่างยาวรี เหมือนรอยไหม้ของแขนคนที่ถูกวางลงบนผ้า ผมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ แล้วก็พยายามคิดว่าอาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร แต่ก็ไม่ใช่ เพราะรอยไหม้มันอยู่บนฟูกด้วยครับน้าเป็ด เป็นรอยด่างสีน้ำตาลอ่อนๆ ที่ตำแหน่งเดียวกับรอยไหม้บนผ้าปู
โอ้โห ฟูกก็ไหม้ด้วย แล้วรอยไหม้นี่มันเป็นรอยเดิมซ้ำๆ ไหมครับ
ไม่ใช่ครับน้าเป็ด นั่นคือความหลอนของมัน หลังจากรอยแรกเกิดขึ้น ผมพยายามหลีกเลี่ยงการนอนข้างนั้น ผมจะนอนชิดอีกฝั่งของฟูกเสมอ แต่ในคืนต่อๆ มา รอยไหม้ใหม่ก็ปรากฏขึ้นอีก คราวนี้มันเป็นรอยไหม้รูปศีรษะ อยู่ตรงพื้นที่ว่างข้างๆ หมอนของผม แล้วที่แปลกคือทุกครั้งที่รอยไหม้ปรากฏขึ้น ผมจะได้กลิ่นเหม็นไหม้จางๆ แต่พอลุกขึ้นมาดู กลิ่นก็จะหายไปทันที
แสดงว่ามีใครบางคนที่ไม่ใช่คุณกำลังมานอนอยู่บนฟูกของคุณในตอนที่คุณหลับอยู่เลยนะครับ
ผมก็คิดอย่างนั้นครับ ผมเริ่มนอนไม่หลับ เพราะกลัวว่าสิ่งที่มองไม่เห็นที่มานอนข้างๆผม จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ สูงจนสามารถทำให้ผ้าไหม้ได้ คืนหนึ่ง ตอนที่ผมแสร้งทำเป็นหลับ ผมรู้สึกถึงแรงกดทับเบาๆบนฟูก มันเป็นแรงกดทับที่สม่ำเสมอ เหมือนมีคนตัวหนักมานอนอยู่ข้างๆผม แล้วผมก็รู้สึกได้ถึงไอร้อนที่แผ่ออกมา ร้อนจนเจ็บผิว
แล้วคุณอัคคีได้พยายามสืบหาที่มาของฟูกนี้ไหมครับ หรือรอยไหม้พวกนั้นมันกำลังจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
ผมไปตามหาเจ้าของเดิมของฟูกครับ จนได้พบกับลูกสาวของเจ้าของ เธอดูเศร้ามากเมื่อผมเล่าเรื่องรอยไหม้ให้ฟัง เธอเล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอเจ้าของฟูกคนก่อน เสียชีวิตบนฟูกผืนนี้ แม่ของเธอมีอาการป่วยหนัก และมีไข้สูงมากจนเสียชีวิตไปในที่สุด แต่ที่น่ากลัวคือ แม่ของเธอถูกไฟคลอกตายในห้องนอน แต่ไฟไม่ได้ลามไปไหน มีแค่รอยไหม้ที่จุดที่เธอนอนอยู่เท่านั้น
ไฟคลอกแต่ไฟไม่ลาม แสดงว่าวิญญาณของแม่ของเธอยังคงร้อนรุ่มอยู่บนฟูกผืนนั้นเลยนะครับ
ผมเข้าใจทันทีครับว่า รอยไหม้ที่ปรากฏบนฟูกของผม มันคือตำแหน่งของแม่ของผู้หญิงคนนั้นที่กลับมาทิ้งร่องรอยของความทรมานไว้ คืนที่ผมรู้เรื่อง ผมตัดสินใจฉีกผ้าหุ้มฟูกตรงรอยไหม้ที่ชัดเจนออกดู ผมเห็นใยสังเคราะห์ด้านในถูกความร้อนเผาจนดำเป็นวงกว้าง แต่ที่ด้านล่างของรอยไหม้นั้น ผมไปเจอเข็มกลัดเล็กๆ อันหนึ่ง เข็มกลัดรูปดอกไม้ที่ถูกความร้อนจนบิดเบี้ยว
เข็มกลัดรูปดอกไม้ บางทีนั่นอาจจะเป็นของรักของเจ้าของฟูกที่เสียชีวิตก็ได้นะครับ แล้วคุณอัคคีทำยังไงกับเข็มกลัดนั้น
ผมรีบโทรหาลูกสาวของเจ้าของฟูกคนเดิมทันที เธอยืนยันว่าเข็มกลัดนั้นเป็นของแม่เธอ เป็นเข็มกลัดที่เธอทำหายไปนานแล้ว และเป็นสิ่งที่แม่เธอรักมากที่สุด ผมตัดสินใจคืนเข็มกลัดให้กับลูกสาวคนนั้น แล้วก็มอบฟูกผืนนั้นคืนให้เธอด้วย ผมบอกเธอว่าแม่ของเธอน่าจะต้องการของรักของเธอคืน และต้องการฟูกนั้นอยู่ใกล้ๆ
แล้วหลังจากที่คุณคืนฟูกไปแล้ว เรื่องราวเป็นยังไงครับ ความหลอนยังตามคุณมาไหม
หลังจากที่ผมขนฟูกออกไปจากห้อง ผมก็ซื้อฟูกใหม่ แล้วทุกอย่างก็เงียบสงบลงทันที ความร้อนหายไป กลิ่นไหม้หายไป เหมือนภารกิจของวิญญาณนั้นสำเร็จแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุดคือ ลูกสาวของเจ้าของฟูกโทรกลับมาหาผม เธอเล่าว่าหลังจากที่เธอนำฟูกกลับไปไว้ที่บ้าน คืนนั้นเธอฝันเห็นแม่ แม่ของเธอดูเย็นสบาย แล้วบอกขอบคุณเธอที่ได้เข็มกลัดคืน และแม่บอกว่า ไม่ต้องห่วงแล้วนะ แม่จะนอนที่นี่คนเดียว
คุณอัคคีครับ เป็นเรื่องราวที่บอกเราว่า บางครั้ง ความรักและความผูกพันก็สามารถสร้างร่องรอยแห่งความทรมานที่สัมผัสได้ทางกายภาพ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องเล่าที่ทำให้ผมต้องไปตรวจดูอุณหภูมิของฟูกที่นอนเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวของรอยไหม้บนฟูกที่นอน ที่เราได้นำมามอบให้ทุกท่านได้รับฟังกันในค่ำคืนนี้ คืนนี้ผมน้าเป็ด ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่นอนข้างๆ คุณมันร้อนผิดปกติ ลองสำรวจดูดีๆ นะครับ ว่ามีใครบางคน หรืออะไรบางอย่างกำลังทิ้งร่องรอยสุดท้ายของพวกเขาไว้ให้คุณดูหรือเปล่า สวัสดีครับ